บ๊ายบาย ไปโรงเรียนแล้วเตี้ย
บ๊ายบายเด้อ
เอาบ๊ายบายย่าก่อน ไปโรงเรียนติ ไปโรงเรียน คาเมลสิไปโรงเรียนแล้ว ไห้บ่น้อหลานข่อย นี่ไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนนะ บ๊ายบายนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวป้าให้เป็นรถออก
นักเรียนบ๊ายบาย
เอาย่าขึ้นก่อนนะ กระเป๋า
กระเป๋าออกก่อน
กระเป๋าออกก่อนลูก โอ้ ย่าขึ้นมาได้ เบิ่งย่าห้อยนี่เด้ นี่เด้ เอ้ ห้อยนี่ ไป บ๊ายบายปู่จ้ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ก่อน ปู่มีหมู่อยู่ดอก
บ๊ายบาย จ้า บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเด้อ